สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ซี อี โอ เบอร์หนึ่งครับสำหรับบริษัทที่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นบริษัทที่ทุกคนในประเทศไทยต้องเคยได้ยินชื่อ บริษัทนี้อยู่คู่กับประเทศไทยนาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้วครับ และดูจากท่าทางแล้วยังมีแผนที่จะก้าวต่อไป ด้วยคำพูดที่เรามักจะได้ยินกันในโฆษณาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ซิงเกอร์มาแล้ว ซิงเกอร์มาแล้ว วันนี้ผมอยู่กับ ซี อี โอ ของซิงเกอร์ คุณบุญยงตันสกุลครับบุญยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับซีเอ่อซิงเกอร์เนี่ยเป็นบริษัทที่ผมเห็นผ่านมากี่ปีผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเยอะมากเลย และผมก็เข้าใจว่าก่อนหน้านี้คุณบุญยงก็เคยอยู่มาเป็นหลักสิบปี
ครับ ครับ
ก่อนที่จะหายกลับไป แล้วก็ตัดสินใจกลับเข้ามาใหม่
ครับ
และกลับเข้ามาท่ามกลางวิกฤตเลย ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตอนที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจนะ
ครับ
เราก็มีการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามา
ครับ
คือเรามองกลุ่มเป้าหมายเป็นหลัก
ครับ
จากที่เราอยู่กับชาวบ้านเนี่ยนะ เราก็มีตั้งแต่จักรเย็บผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
จนกระทั่งยุคหนึ่งเนี่ยเราก็นำธุรกิจมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ ก็จะขายยี่ห้อในตลาดทั่วไป
ครับ
คือขายกับกลุ่มลูกค้าเดิมๆที่เราขายอยู่ แต่ว่าระบบเนี่ยที่เรามาเนี่ยเราไม่มีความชำนาญเรา
ครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่นะ ก็เป็นการ เข้าสู่ธุรกิจที่ผมว่าเป็นธุรกิจที่ดี แต่เนื่องจากว่าระบบอาจจะไม่พอตอนนั้น
ครับ
ปี สี่เจ็ด สี่แปด ทำให้ประสบภาวะขาดทุน
ครับ
การขาดทุนเนี่ยก็เป็นขาดทุนครั้งแรกนะ แล้วก็ขาดทุนติดต่อกันถึงสี่ปีตั้งแต่
ครับ
สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะ
ครับ
ตอนช่วงที่ขาดทุนใหม่ๆเนี่ย บริษัทก็พยายามฟื้นฟู ตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ได้รับข่าวข่าวจากทางหนังสือพิมพ์
ครับ
แล้วก็มีการนำผู้บริหารจากบริษัทข้างนอกที่พยายามที่จะดูแลเรื่องของการทำธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ยเข้ามาบริหาร
อืม ครับ
เพื่อต้องการเปลี่ยน
อืม
องค์กรไปสู่การบริหารแนว
ครับเหมือนกับทันสมัยยกขึ้นเลยยังไง
แนวใหม่ยุคใหม่ ทันสมัยขึ้นเพราะว่าภาพของเราเนี่ยคือ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีเนี่ย บางทีต้องยอมรับเหมือนกันไอ้ไอ้การเปลี่ยนภาพเนี่ยมันเปลี่ยนต้องใช้เวลาไอ้ภาพที่อยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีวันนี้นะก็ก็พยายามเปลี่ยนมาทุกยุคอะฮะแต่ว่าการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมันไม่ง่ายเหมือนที่คิดเนื่องจากว่าคนเยอะ
ครับ อืม ครับ
อยู่กันนานนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะแต่ว่าก็ต้องพยายามทำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ก็ทำให้ผู้บริหารในยุคที่นำเข้ามา บริหารตอนนั้นก็ทยอยกันลาออกนะ
ครับ
สุดท้ายก็มีการนำผู้บริหารชุดเดิม
ครับ
นะ ก็ทับทามหลายๆคนนะเข้ามาผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทางผู้ถือหุ้นต่างชาติเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้วก็
ครับ
ผมเองก็ ไปติดต่อผู้บริหารหลายคนเข้ามาในแต่ละปีแต่ละปี
อืม
ก็ทำให้องค์กรเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากมายนักนะแต่ว่าในตัวของการทำธุรกิจเนี่ยเราเรานำหน้าไปก่อนเลยนะครับ
ครับ เฮ้ยตอนนั้นคุณบุญยงก็อยู่ข้างนอกรับทราบข่าวขาดทุนเป็นหลักพันล้าน
ครับ
ทำไมยังทำไมยังถึงตัดสินใจกลับเข้ามา
ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเนี่ยก็มาจากทั้งเพื่อนร่วมงานเรามีเพื่อนร่วมงานที่รู้จักมักคุ้นกัน
ครับ อืม
สิบกว่าปีที่เคยทำงานมาเนี่ยมันก็เกิดความผูกพัน
ครับ
รู้จักหลายอย่างรู้จักวัฒนธรรมองค์กรผมว่าสำคัญรู้จักคนที่
ครับ
เราเองเราทำงานกับคนคนนี้มาสิบกว่าปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ความผูกพันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของ ครอบครัวเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
ที่เราตัดสินใจมาในส่วนหนึ่งก็มีการปรึกษาหารือกันหลายหลายฝ่ายแล้วก็
ครับ
ถึงจะตัดสินใจว่าเออมันน่าจะเป็นงานหนึ่งที่ที่ท้าทายนะ
ครับ
ผมว่าการการตัดสินใจในการเข้ามาเนี่ย ผมอาจจะมองแตกต่างจากที่อื่นนะ
อืม
บางคนเข้ามาในช่วงที่ธุรกิจมัน มันมันเติบโต
เป็นขารุ่งครับ
ขารุ่งขารุ่งเนี่ยมันมันก็มีข้อดีข้อเสียคือคือเข้ามาเนี่ยก็ต้องมารักษา
ครับ ครับ อืม
การเติบโตต่อเนื่องนะแต่ว่าของผมนี่ผมเข้ามาในสภาวะที่มันอ่อนแอมันร่วงลงไปนะเพราะฉะนั้นมันเป็นความท้าทายเหมือนกันนะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าเราสามารถดึงธุรกิจขึ้นมาให้มัน take off มีการเติบโตได้เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่ามันมันเป็นโปรไฟล์ที่ดีเป็น เป็นการ
พิสูจน์ตัวเองแหละ
พิสูจน์ตัวเองนอกจากนั้นก็ยังเป็นการช่วยเหลือนะ
ครับ
ผมผมคิดว่าการการที่จะช่วยเหลือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยให้สามารถรักษาอยู่รอดได้เนี่ย
อืม ครับ
มันช่วยเหลือคนด้วย
อืม
เราเราก็มองไปถึงว่าไอ้ไอ้ไอ้การทำไอ้ ซี เอส อาร์ ที่เราชอบพูดถึงเนี่ย
ครับ
บางทีมันมาจากสาเหตุนี้ด้วยนะคือถ้าเราสามารถรักษาองค์กรหนึ่งให้มีการเดินหน้าต่อเนี่ยไม่เป็นภาระคนอื่นเนี่ยพนักงานอยู่มีความสุข
ครับ อืม
โอ้มันช่วยสังคมได้เยอะก็มีการใช้องค์ประกอบเหล่านี้ในการตัดสินใจครับ
ครับ แต่ช่วงยุคนั้นน่าจะเป็นช่วงที่พนักงานอาจจะไม่ค่อยมีความสุขขวัญกำลังใจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้นั่น
คุณคุณบรรยงกลับเข้ามาบิ้วกลับมาได้ยังไงครับ
ถูกครับก็ เอ่อตอนตอนกลับเข้ามาใหม่ๆเนี่ย
อืม
ทุกคนอยู่ในช่วงที่ เอ่อเสียขวัญกำลังใจนะ
ครับ
เหมือนเหมือนทหารเนี่ย
อืม
เหมือนกับ ตอนนี้กำลังจะพ่ายแพ้เนี่ย
ครับ
พลังหายไป
อืม
อานุภาพในการต่อสู้ต่อหายไป ผมผมใช้เวลาประมาณเกือบปีนะ
ครับ
คุณปัญญาในการที่จะเดินทางไป พยายามพบพนักงานให้มากที่สุด
ครับ
ทั่วประเทศเพราะเรามีช็อปมีเครือข่ายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
การเข้าไปพบปะพูดคุย
อืม
คือผมคิดว่าการสื่อสารเนี่ยมันมีความสำคัญถ้าเราถ้าเราสามารถสื่อสารให้เข้าใจนะโน้มน้าว
ครับ ครับ
หรือสามารถเข้าถึงคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ผมผมเชื่อว่าธุรกิจซิงเกอร์เนี่ยเราต้องการสิ่งเหล่านี้ขณะเดียวกันในสำนักงานกลางเองเนี่ยเราใช้การสื่อสารกันประจำทุกเดือนนะ
ครับ
คือมีข้อมูลต่างๆเนี่ยบริษัทก็พยายามไม่ได้ปิด
ครับ
อยู่ในเก็บเฉพาะในผู้บริหารก็พยายามกระจายเล่าให้พนักงานฟัง
ครับ
สิ่งเหล่านี้ทำให้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันผมผมพยายามบริหารองค์กรเนี่ยเหมือนกับทีมฟุตบอลเหมือนกัน
ครับ
พนักงานซิงเกอร์เนี่ยมาจากต่างพื้นภาคนะมีทั้งเหนือใต้ออกตกนะมีหลายศาสนานะแต่ว่าทำไมคนถึงมาอยู่ ทุกคนอยากจะอยู่เพื่อการความมั่นคงการเติบโต
ครับ
ไอ้การที่จะเล่นทีมฟุตบอลก็เหมือนกันนะคนแต่ละแต่ละคนเนี่ยก็มาจากแต่ละลีก
ครับ
แต่ละประเทศแต่แต่พอมารวมอยู่กันอยู่ด้วยกันทุกคนต้องการเป็นแชมป์นะ
อืม
เราเองเราต้องการเป็นเป็นแชมป์เหมือนกันนะเพราะอดีตเนี่ยซิงเกอร์เนี่ยเคยเป็นแชมป์โลกเรามีซิงเกอร์อยู่หลายประเทศ
ครับ ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่รักษาแชมป์โลกได้นานที่สุด
อืม
ไอ้ตัวนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า พอเข้ามาแล้วเนี่ยคนสำคัญที่สุดทำยังไงให้คนเนี่ยมีขวัญกำลังใจที่ดี
ครับ อืม
ไม่ยอมแพ้
อืม
คือคนเนี่ยล้มเหลวได้แต่อย่าล้มเลิกนะ
ครับ อืม
เนี่ยผมต้องการดึงตัวนี้พอคนทุกคนพร้อมจะสู้ต่อพร้อมจะเดินหน้ากับผู้บริหารต่อทุกอย่างมันเริ่มง่ายขึ้น
ครับ และสำหรับบริษัทล่ะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีมีไม่กี่บริษัทนะครับผมว่าในประเทศไทยที่อายุเกินร้อยปีคิดว่าอะไรเป็น key success ที่ทำให้ซิงเกอร์อยู่ได้นานขนาดนี้
ผมคิดว่ามาจากเรื่องของการบริการด้วยการบริการนี่เป็นหัวใจของความสำเร็จนะ
ครับ
การบริการเนี่ย เรามีลูกค้าที่ซื้อสินค้าเราเนี่ยไอการซื้อของเขาเนี่ย
อืม
ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวนะคือซื้อแล้วซื้ออีกซื้อบางคนซื้อจนกระทั่ง
ครับ
ผมต้องใช้คำว่ามันเป็น lifetime ในเรื่องของการเป็น customer ของซิงเกอร์ที่นี่ซื้อตลอดชีวิตนะพนักงานขายเองก็มาเริ่มต้นขายที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆสร้างรายได้นะคราวนี้คนสองคนเนี่ย พออยู่ใกล้ชิด มีความรู้สึกว่าเป็นมิตรนะคือคือมากกว่าระหว่างการเป็นคนซื้อคนขาย
ครับ ครับ
ซื้อกันเป็นสิบสิบปีนะจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเป็นเพื่อน
เป็นพี่น้อง
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะเป็นครอบครัวเนี่ยคือคือไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสร้างได้เนี่ยผมเชื่อว่าองค์กร
ครับ
ในประเทศมันก็ สามารถเดินตามอองค์กรที่มีอายุร้อยกว่าปีได้แต่ว่าองค์ประกอบขององค์กรร้อยปีเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ที่การบริการอย่างเดียว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของ การบริหารจัดการด้วยนะองค์กรที่ดีเนี่ยบริการดีแต่การบริหารจัดการภายในไม่ดีนะ ค่าใช้จ่ายสูงนะ มันก็ไม่มีกำไรนะที่นี่เราเราก็พยายามปรับตัวในเรื่องของตัวนี้ด้วยพยายามหาวิธีการเนี่ยลดต้นทุน
ครับ
ลดในเรื่องของสิ่งที่ไม่จำเป็นนะ
ครับ
ผมว่าไอ้ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเนี่ยมันมันก็มาจากองค์ประกอบเรื่องของการบริการเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็สุดท้ายคือ
ครับ
เรื่องของคนนะคนเนี่ยเรามีคนที่ที่รักองค์กรรักในอาชีพนี้รักในงานที่ทำนะ
ครับ
ไอ้นี่คือความโชคดีนะที่มีสามสิ่งนี้อยู่ในองค์กรที่นี่นะ
โอ้โหครบถ้วนเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกภาพเดียวกับผมสิ่งแรกที่เรานึกถึงซิงเกอร์ก็คือเครื่องจักรเย็บผ้าแต่ปัจจุบันจะสังเกตเห็นได้ว่ามีลายผลิตภัณฑ์สินค้าอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมากมายเลยเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้ทำไมซิงเกอร์เติบโตได้ขนาดนี้ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่าลายสินค้าใหม่ๆของซิงเกอร์ที่ผมเชื่อว่าบางคนยังนึกไม่ถึงเลยว่าซิงเกอร์มีมีอะไรบ้างช่วงนี้พักครู่เดียวครับ